สวัสดีครับ ผม Seripiput นะครับ วันนี้ก็จะมาเรียนอานาปานสติขั้นที่ 10 นะครับ ก่อนที่จะเข้าบทเรียนนะครับ ขอทบทวนเกี่ยวกับเรื่องสมอง 3 ส่วนก่อนนะครับ มนุษย์เรานะครับก็จะมีสมองอยู่ประกอบด้วยสมองนะครับมี 3 ส่วนครับ ส่วนแรกนะครับคือสมองสัตว์เลื้อยคลาน Reptilian Brain นะครับ สมองส่วนนี้ก็แต่ ด้านหลังนะครับ อยู่ด้านหลังไปถึงไขสันหลังแล้วก็ระบบประสาทอัตโนมัติต่างๆ ส่วนที่2ก็คือสมองส่วน สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะครับ คือ Mammalian Brain นะครับ คือสมองเกี่ยวกับอารมณ์ความรู้สึกนะครับ ส่วนที่3คือสมอง Neocortex นะครับ คือสมองที่เราอยู่ด้านหน้านะครับด้านนี้เกี่ยวเป็นสมองมนุษย์นะครับ ซึ่งมีมนุษย์ได้วิวัฒนาการสมองขึ้นมานะครับ จนกระทั่งมีความก้าวหน้าสามารถครอบครอง โลกนี้ได้นะครับ เป็นใหญ่เหนือสัตว์ต่างๆ เมื่อมาเรามาฝึกสตินี้วัตถุประสงค์ก็คือ จะ สามารถ ออกคำสั่งให้สมองทำงานนะครับ ให้สมองทำงานอย่างที่เราต้องการนะครับ มีคำพูดหนึ่งบอกว่าจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวนะครับ จิตเป็นคนออกคำสั่งให้ร่างกายทำงาน แต่นอกเหนือจากนั้นจิตยังเป็นนายอารมณ์ได้นะครับ ถ้าเราได้ฝึกฝน อานาปานสตินะครับ ขั้น สติควบคุมกายนะครับ เราจะออกคำสั่งให้กายทำงานนะครับ ไม่ให้เป็นทาส กับกิเลสตัณหานะครับ สั่งไปทำในสิ่งที่ไม่ดี สิ่งที่ ทำให้ชุมชนเดือดร้อนทำให้ชีวิตตัวเองเดือดร้อน ชีวิตคนอื่นเดือดร้อนนะครับ ขั้นแรกกายนี่เราก็จะ ควบคุมลมหายใจเข้าออกให้ได้ ส่งพลังงานไปหล่อเลี้ยงร่างกายนะครับ แล้วก็ ขั้นที่1ที่2ผ่านไปแล้ว ขั้นที่3ที่4นี่ก็จะรู้กายนะครับ รู้กายรู้ ส่งพลังงานไปที่กายนะครับ แล้วก็สามารถที่จะออกคำสั่งให้กายทำงานสร้าง ผลิตผลนะครับในชีวิตประจำวันนะครับ เรามาฝึกสติเนี่ยมี2ส่วนคือ1ฝึกเป็นสมถะนะครับ คือฝึกจิตให้มีกำลัง นะครับ คือการฝึกสมาธิ ส่วนที่2คือ เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ เนี่ยเราเมื่อเรามีพลังจิตได้ก็จะ จิต ก็จะทำงาน2อย่างควบคู่กัน คือมีสติและมีความเพียรนะครับ ความเพียรนี้ออกจากจิตนะครับ ออกจากจิตนะครับ เป็นตัวคำสั่งครับ สั่งให้ สมองคิด สั่งให้ร่างกายทำงานสั่งให้ คำพูดวาจานะครับ สื่อสารกับผู้อื่น แล้วก็ประกอบอาชีพการงาน นะครับก็จะผ่าน ความเพียรครับวายาโมคือเป็นความเพียรออกมาจากจิตนะครับสติเป็นตัวรู้ความเพียรเป็นตัวทำงานครับตัวสั่งงานนะครับเป็น CEO ครับ แล้วก็วันนี้ เราก็ยังเมื่อวานได้ฝึกขั้นที่9นะครับขั้นที่9ก็จะสร้างตัวรู้นะครับเราฝึกดูจิต ให้รู้ว่ามี กิเลสขึ้นในจิตเราหรือเปล่าคือมีราคะ โทสะโมหะ เกิดขึ้นในจิตเราหรือเปล่าครับเราก็ดูให้รู้ แค่รู้นะครับรู้แล้วก็ละมันซะไม่ให้มาเป็นนายเราครับเราต้องเป็นเสรี เราต้องเป็นคนออกคำสั่งนะครับ ออกคำสั่งสมองออกคำสั่ง การพูดการกระทำการประกอบอาชีพนะครับทำในสิ่งที่ดี เมื่อเรารู้จิตทั้งหมด16ขั้นตอนนะครับเมื่อวาน แล้วทีนี้เราก็จะเป็นขั้นตอนที่10นะครับขั้นตอนที่10นี้คือ การฝึกจิตให้มีความปิติสุข เป็นเคล็ดลับนะครับปิติสุขตัวนี้คือเป็นตัวสร้างพลังงานจิตนะครับ เมื่อเรามี ปิตินะครับมีความสุขนะครับจิตเรานี่ ร่างกายแล้วก็จะสดชื่นครับสมองก็หลั่งสารโดปามีนออกมา หลั่งสารเอนโดฟินออกมานะครับ สร้างให้ร่างกายเกิดพลังงานสดชื่นแจ่มใสนะครับชีวิตยืนยาวนะครับมี สารฮอร์โมนหลายตัวนะครับหลั่งออกมาเมื่อเราเกิด จิตที่เป็นปิติสุขนะครับ นั้น ก็ลองฝึกฝนดูนะครับ ก็วันนี้ผมมีโอกาสได้เรียนจาก mentor ผมที่อเมริกานะครับเขาให้ชุด คำสั่งชุดหนึ่งนะครับเพื่อฝึกฝนพลังจิตนะครับ คือสร้าง energy นะครับเขาเปรียบเทียบว่า ร่างกายมนุษย์เนี่ยถ้าจะเปรียบเทียบง่ายๆถ้า เปรียบเหมือนเป็น เครื่องผลิตไฟฟ้านะครับเป็นโรงไฟฟ้านะครับโรงไฟฟ้าก็จะดึงพลังงานจากถ่านหินจากแก๊สธรรมชาติหรือจากน้ำมันครับมาผลิตพลังงานแล้วแจกจ่ายกระแสไฟฟ้าออกไป ร่างกายเราก็เหมือนกันครับเราทานอาหารเข้าไปสูดลมหายใจเข้ามาไปนะครับดื่มน้ำเข้าไปเป็นธาตุดินธาตุน้ำ แล้วก็ สูดลมหายใจเข้าไปดินน้ำลมแล้วก็เกิดพลังงานเป็นธาตุไฟเข้ามานะครับก็จะทำให้เกิดพลังครับก็ส่งไปสู่ระบบต่างๆในร่างกาย เมื่อร่างกายแข็งแรงก็ทำให้จิตเรามีพลังนะครับ โอเคมันมีทั้งหมด 3 ขั้นตอนนะครับ สั้นๆ ขอย่อมาให้ฟัง ขั้นตอนที่แรกนะครับ ขั้นตอนแรกคือเขาบอกว่าให้ release tension set intention ครับข้อแรกนะครับคือ เมื่อเราเครียดจากการทำงาน จะเปลี่ยนจากงานอย่างหนึ่งไปทำงานอย่างหนึ่ง เราก็จะ ผ่อนคลายความเครียดนะครับหลับตาลงแล้ว กำหนดจิตไปทั่วร่างกายฮะมีตัวไหนสิ่งไหนในส่วนไหนของร่างกายนะครับไม่เป็นสุขนะครับเป็นความทุกข์เครียดตึงอยู่ก็ บอกว่าผ่อนคลายผ่อนคลายผ่อนคลายนะครับผ่อนคลาย ใช้เวลาสัก5นาทีถึง10นาทีก็แล้วแต่นะครับอยู่ที่ว่าพลังจิตใครเข้มแข็งแค่ไหนและมีปัญหามากมายเท่าใด เมื่อเสร็จแล้วเราก็ลืมตาออกมานะครับก็มา set intention ครับดูว่างานต่อไปเราจะทำอะไรมีเป้าประสงค์อะไรครับตั้งเจตนารมณ์ครับสร้าง ผลงานที่มี ประสิทธิภาพขึ้นมานะครับ ขั้นตอนที่2นะครับขั้นตอนแรกก็ ขั้นตอนแรกนะครับคือ release tension แล้วก็ set intention ขั้นตอนที่2ก็ bring the joy ครับไม่ว่าเราจะทำงานอะไรนะครับ อยู่ในชุมชนไหนสังคมใดนะครับ bring the joy ครับ นำความปิติสุขเข้าไปสู่สังคมนั้นนะครับเข้าไปในงานนั้นครับสร้างผลงานนั้นด้วยความปิติสุขนะครับ ก็จะทำให้จิตเรามีพลังร่างกายเรามีพลัง นะครับขั้นที่3ก็ ดูแลร่างกายครับให้ร่างกายแข็งแรง ร่างกายแข็งแรงก็จะสร้างให้เกิดพลังจิตที่มีพลังนะครับร่างกายแข็งแรงก็ดูแลเรื่องอาหารการกินการออกกำลังกายนะครับ โฟกัสเลยครับ ชีวิตเรา ดูแลเขาให้ดีที่สุดครับ ร่างกายเราเนี่ยเป็นเครื่องมือเป็น อุปกรณ์อย่างเดียวที่เรามีนะครับ ที่อยู่กับเรานะครับไม่สูญหายไปไหนเราต้องลงทุนดูแลรักษาเขาอย่างดี รถลาก็เรายังดูแลปีหนึ่งตั้งหลายตังค์ครับต้องเข้าอู่ซ่อมอะไรต่างๆนานาเปลี่ยนอะไร แต่ร่างกายเราใช้บางคนก็ 50-60 ปีไม่เคยดูแลเลยครับใช้อย่างเดียวครับ แล้วก็เวลาพังก็ทีเดียวแล้วครับจากโลกนี้ไปน่าเสียดายครับดูแลเขาหน่อยครับ ครับวันนี้ก็ เราก็ได้มาเรียนขั้นตอนที่10นะครับ ภาษาบาลีนิดนึงนะครับ <laughs> ก็จะได้ไม่หนีจากหลักการนะครับคือ ภาษาบาลีขั้นตอนที่10นี้มีว่า อะภิปปะโมทะยัง จิตตัง อัสสสิสสามีติสิกติ อะภิปปะโมทะยัง จิตตัง ปัสสสิสสามีติสิกติครับ คือเราจะศึกษาว่า ให้รู้แจ้งใน จิตปราโมทย์นะครับหายใจเข้า เราจักศึกษาว่าให้รู้แจ้งใน จิตปราโมทย์หายใจออกนะครับคือภาษามนุษย์นะครับภาษาง่ายๆคือเราก็จะ ศึกษานะครับทำให้จิตนะครับ เกิดปิติสุขนะครับสร้างขึ้นมาเลยครับให้มีปิติสุข เมื่อเรามีความทุกข์มีความเครียดความ ฟุ้งซ่านรำคาญใจต่างนะเราพลิกเลยครับยกจิตขึ้นนะครับให้เป็นปิติให้เป็นสุขนะครับ สร้างระบบวงจร ประสาทใหม่นะครับเขียนวงจรใหม่นะครับฮาร์ดไวร์สมองใหม่เลย ผู้ที่ฝึกเยอะๆฝึกมานานนี่เขาแค่นึกว่าปิติสุขเขาก็เกิดปิติสุขครับเหมือนนักแสดงครับบอกว่าร้องไห้น้ำตาก็ไหลแล้วครับอย่างนั้นนะครับนักปฏิบัติครับต้องสามารถจัดการจิตตัวเองได้นะครับจัดการอารมณ์ตัวเองได้ครับ ดังนั้นเราต้องออกคำสั่งให้เขาเชื่อฟังนะครับร่างกายจิตใจอารมณ์เนี่ย ดังนั้นเราเป็น CEO ไม่ได้ครับจิตเราคือ CEO ครับเดี๋ยวนี้เราคือ ฝึกเป็น CEO นะครับดูแลร่างกายจิตใจตัวเองให้มีพลัง นะครับให้ทรงพลังเพื่อที่จะสร้างสิ่งที่ดีงามให้กับโลกใบนี้นะครับ โอเคนะครับคืนนี้ ก็หลับฝันดีครับ ก็ได้มาพูดคุย แค่นี้กันครับ ครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ